แบบนี้ช่วยได้หลายอาการเลย บอกต่อสาระดีๆค่ะ 5 ท่าทำแล้วนอนหลับดี ท่าแรก ไตชอบให้ขยิงส้นเท้า ท่าที่สอง ม้ามชอบให้เอามือถูท้อง ท่าที่สาม หัวใจชอบให้ตีข้อพับศอก ตีทั้งสองข้างเลยนะคะ ท่าที่สี่ ตับชอบให้ตบแอ่งรักแร้ ตบทั้งสองข้างเลย ท่าสุดท้าย ปอดชอบให้หายใจลึกๆยาวๆ ทำเป็นประจำก่อนนอนนะ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด เพียงทำท่านี้กำแบ ขณะที่แบกางนิ้วให้สุดๆไปเลยนะคะ ทำทั้งสองข้าง 100 ครั้ง มาทดสอบปอดกันค่ะ หายใจเข้าให้เต็มปอดเลย ระยะ A ถึง B คือการกั้นหายใจนะคะ ช่วงนี้เราต้องพยายามกั้นหายใจ ถ้าเราสามารถทำไปจนถึง B ได้ แสดงว่าปอดของเราแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ดูทางนะคะ หายใจระบายหายใจเข้า ระยะ A นะคะ โอเค เก่งมาก หายใจออกนะคะ ใครที่เป็นโรคปวด ลองทำท่านี้ดูนะคะ เอาแบบมือปิดปากแบบนี้ ตบข้างละ 30 ครั้ง ลองทำดูทุกวันนะคะ ใครทำ
鍾意呢個 video 剪輯嘅朋友，請點讚、訂閱、分享，加油製作新剪輯供你觀看，非常感謝。เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดชอบกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปใหม่มาให้ชมขอบคุณมากค่ะ Friends like this video clip, please like, follow, share, encourage to make a new clip to watch. Thank you very much.
แบบนี้ช่วยได้หลายอาการเลย บอกต่อสาระดีๆค่ะ 5 ท่าทำแล้วนอนหลับดี ท่าแรก ไตชอบให้ขยิงส้นเท้า ท่าที่สอง ม้ามชอบให้เอามือถูท้อง ท่าที่สาม หัวใจชอบให้ตีข้อพับศอก ตีทั้งสองข้างเลยนะคะ ท่าที่สี่ ตับชอบให้ตบแอ่งรักแร้ ตบทั้งสองข้างเลย ท่าสุดท้าย ปอดชอบให้หายใจลึกๆยาวๆ ทำเป็นประจำก่อนนอนนะ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด เพียงทำท่านี้กำแบ ขณะที่แบกางนิ้วให้สุดๆไปเลยนะคะ ทำทั้งสองข้าง 100 ครั้ง มาทดสอบปอดกันค่ะ หายใจเข้าให้เต็มปอดเลย ระยะ A ถึง B คือการกั้นหายใจนะคะ ช่วงนี้เราต้องพยายามกั้นหายใจ ถ้าเราสามารถารถทำไปจนถึง B ได้ แสดงว่า เราแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ดูท่าต่อค่ะ ใครสบาย inner มาก ขยับนิดนึงค่ะ โอเค เก่งมาก ใครที่เป็นโรคเบาหวาน ลองทำท่า